หลังการตรัสรู้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุขอยู่เป็นเวลา7 วัน พระองค์ประทับนั่งอย่างสงบ ภายใต้แสงรุ่งอรุณสีขาวทองที่แผ่กระจายไปทั่วฟากฟ้า สายลมพัดใบโพให้ไหวแผ่ว ราวกับถวายบังคมแทนหมู่สัตว์ทั้งปวง พระองค์ทรงพิจารณาถึงธรรมอันลึกซึ้งที่พระองค์ตรัสรู้ขึ้นว่า ธรรมนี้ลึกซึ้ง เห็นได้ยาก รู้ตามได้ยาก สงบ ประณีต เหนือวิสัยแห่งตรรกะ ความคิดนี้ทำให้พระองค์ดำริว่า สัตว์ทั้งหลายที่ถูกกิเลสห่อหุ้ม จะมีสักกี่คนที่รู้ตามได้ พระองค์ทอดพระเนตรลงไปยังโลกโลกา เห็นหมู่สัตว์มากมาย ดังดอกบัวสี่เหล่า ที่บางดอกโผล่พ้นน้ำ บางดอกยังจมในความมืด พระองค์ทรงเห็นว่ายังมีสัตว์ที่พร้อมจะรู้ธรรม ถ้าได้ฟังพระธรรมอันประเสริฐนี้ ทว่าพระองค์ยังไม่ได้ทรงตัดสินใจว่าจะทรงแสดงธรรมแก่ใครก่อน ขณะนั้น ณ พรหมโลกอันสว่างด้วยแสงสีขาวทอง ท้าวมหาพรหมพร้อมเหล่าพรหมบริวาร รับรู้ถึงการหวั่นไหวแห่งโลกธาตุที่เกิดจากพระพุทธเจ้าทรงสมาทานพิจารณาโลก ท้าวมหาพรหมทรงทราบชัดทันทีว่า ถึงเวลาแล้วที่พระผู้ตรัสรู้จะทรงเปิดประตูธรรมให้แก่โลก เมฆาสีขาวทองเปิดออกเป็นชั้น ประตูแสงแห่งพรหมโลกปรากฏขึ้นกลางฟากฟ้า ท้าวมหาพรหมเสด็จลงสู่โลกมนุษย์ พร้อมรัศมีอ่อนละมุนและหมู่พรหมบริวาร แสงสีทองประณีตห่อหุ้มทุกย่างก้าว เมื่อมาถึงใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ท้าวมหาพรหมคุกเข่าด้วยความเคารพบูชา ประกอบอัญชลีอย่างสูงสุด แล้วทูลอาราธนาว่า ข้าแต่พระผู้เจริญ ขอพระองค์โปรดแสดงธรรมเถิด สัตว์ทั้งหลายที่มีธุลีในดวงตาน้อย ยังมีอีกมาก พวกเขาจะเสื่อมเสียเกินไป หากไม่ได้ฟังธรรมจากพระองค์ พระพุทธองค์ทรงรับฟังด้วยเมตตา ท้าวมหาพรหมกล่าวถ้อยคำอันสั่นสะเทือนใจ ด้วยความปรารถนาให้โลกเปิดรับแสงแห่งโพธิญาณ เบื้องหลังเป็นหมู่เมฆสีขาวทอง และรัศมีสีทองอ่อนที่ไหลเวียนแบว ประหนึ่งสัญญาณของการเริ่มต้นครั้งยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าทรงใช้พุทธญาณพิจารณาโลกอีกครั้ง ทอดพระเนตรเห็นสัตว์โลก ดังดอกบัวสี่เหล่า มีผู้พร้อมจะฟังธรรมอย่างแท้จริง พระองค์จึงเปล่งพระสุรเสียงอันสงบว่า ประตูอมตะธรรมเปิดแล้วสำหรับผู้มีหูจะจงใจฟัง รัศมีแห่งปัญญาแผ่กว้างจากพระวรกาย หมู่เมฆและผืนดินสว่างด้วยแสงขาวทอง สัญญาณว่าพระธรรมจักรใกล้หมุนแล้ว ท้าวมหาพรหมเปล่งสรรเสริญพระพุทธองค์ด้วยความปิติ อัญชลีถวายคำสาธยายอันงดงาม ก้องตลอดทั้งพรหมโลกและมนุษยโลกว่า โลกนี้จักได้ยินธรรม บรรยากาศทั่วสากลจักรวาลสงบลงราวกับทุกสรรพชีวิตกำลังรอฟังพระดำรัสแรกของพระพุทธองค์ ท้าวมหาพรหมก้มศีรษะอย่างเคารพยิ่ง ท้าวมหาพรหมยังคงทูลขอด้วยความตั้งใจบริสุทธิ์ แสดงถึงความมุ่งมั่นอันจริงแท้ ให้พระผู้มีพระภาคทรงเริ่มประกาศธรรมเพื่อนำประโยชน์สุขแก่โลก พระพุทธองค์ตรัสว่า เราเป็นผู้ตรัสรู้แล้ว ธรรมที่เราตรัสรู้นั้นลึกซึ้ง เห็นได้ยาก แต่ยังมีสัตว์บางจำพวกที่พร้อมจะรู้ธรรม ถ้อยคำแรกของพระศาสนา ดังก้องดุจระฆังทองแห่งจักรวาล เหล่าเทพและพรหมโลก ปรากฏตัวบางองค์หลั่งน้ำตาแห่งปิติ เพราะโลกนี้กำลังจะได้รับแสงแห่งโพธิญาณครั้งแรก ท้าวมหาพรหมยกดอกบัวขึ้นถวายสรรเสริญ เป็นสัญลักษณ์ของการยืนยันว่า โลกพร้อมแล้วสำหรับพระธรรม ดอกบัวสว่างด้วยแสงทองอ่อน เหมือนสะท้อนความปิติจากสวรรค์สู่มนุษย์โลก พระพุทธเจ้าทรงเปล่งรัศมีสีขาวทองนวล หมู่ชนทิพย์และพรหมนั่งฟังด้วยใจตั้งมั่น ก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เพื่อประกาศธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อันเป็นปฐมเทศนาแห่งจักรวาล